พามาชมพันธุ์ไผ่ยามเช้ากันนะครับ เพื่อนๆที่สนใจทักทายพันธุ์ไผ่สะดิ้งเข้ามานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับพันธุ์ไผ่สะดิ้งก็ยังมี ให้กับเพื่อนๆได้ปลูกกันช่วงท้ายฤดูกาลนี้นะครับ ก็ยังมีให้เพื่อนๆได้สนใจที่สนใจได้ปลูกกันเหมือนเดิมนะครับ ทักทายเข้ามาที่เบอร์เดิมนะครับ พูดคุยกันได้ แชร์ประสบการณ์วิธีการปลูกนะครับ แนะนำให้พี่น้องเพื่อนๆได้ปลูกพันธุ์ไผ่สะดิ้งกันนะครับไผ่สะดิ้งยามเช้าก็ยังเป็นความสนใจของเพื่อนๆได้หลายจังหวัด หลายๆท่านที่อยากจะปลูกไผ่ ที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปี และก็ไผ่ที่ปลูกและสร้างรายได้ ไผ่ที่ปลูกสร้างอาชีพนะครับ ปลูกสักร้อยต้น สักสองร้อยต้นก็สามารถที่จะสร้างอาชีพได้แล้วนะครับ ให้ผลผลิตดีแล้วก็สร้างรายได้รายวันได้ด้วย สำหรับท่านที่สนใจจะปลูกพันธุ์ไผ่สะดิ้งครับที่มีเนื้อที่ไม่มากก็สามารถที่จะปลูกสร้างรายได้ได้นะครับ ปลูกไผ่เพื่อสร้างรายได้ ปลูกพันธุ์ไผ่สะดิ้งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆได้ปลูกกันเมื่อปีที่แล้ว เมื่อสองปีที่แล้วก็เคยแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ปลูกกัน แล้วก็เพื่อนๆที่เอาไปปลูกนะครับ สี่ห้า เดือน หก เดือนก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกแล้วให้ผลผลิตแล้ว และก็ให้ผลผลิตดีต่อเนื่องตลอดทั้งปีด้วย สำหรับท่านที่ปลูกไปแล้วแล้วก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์มาที่ผมเยอะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจพันธุ์ไผ่สะดิ้งแล้วก็เอาไปปลูกแล้วมันสร้างรายได้ได้ดีแล้ว ก็ สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์กับผมได้นะครับ วิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูก วิธีการจัดการกอ จัดการลำ และก็ ไผ่ที่ให้ผลผลิตยังไง เราตัดหน่อยังไง เราให้เราเก็บผลผลิตยังไง แล้วก็วิธีการให้ปุ๋ยให้น้ำให้ยังไง ก็แชร์ประสบการณ์กันได้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งครับ ปลูกสร้างอาชีพ พันธุ์ไผ่สะดิ้งปลูกเพื่อสร้างรายได้รายวัน นะครับ ให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปีสำหรับพันธุ์ไผ่สะดิ้งที่ปลูกง่ายโตเร็ว ทนแล้งนะครับ ดูแลง่ายนะครับ จัดการกอ ให้มีระยะลำของระยะห่างนะครับ ให้มีระยะห่างของลำให้ดี แล้วก็จัดการน้ำนะครับ จัดการน้ำจัดการลำให้ดีในกอนั้นๆ ก็คือเราจะกำหนดไว้ว่าเราจะให้มีกี่ลำในกอนั้น นะครับ เราวางแผนแล้วก็ จัดการระบบน้ำให้ดีนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ไผ่เป็นอะไรที่ปลูกแล้วมันสร้างรายได้ได้ดีตลอดทั้งปี แล้วก็หลายๆปีจากนี้ไปเราก็ไม่ได้ปลูกเพิ่มนะครับ แล้วก็เอาผลผลิตจากที่เราปลูกไว้จะเป็นสองร้อยกอ อ่าหนึ่งร้อยกอสองร้อยกอหรือสามร้อยกอ เราก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปี นะครับไผ่เป็นอะไรที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ทั้งลำก็ใช้ลำได้ด้วย ใช้ ทำอะไรได้หลากหลายนะครับ ส่วนไผ่ก็แปลเมนูเป็นอาหารได้ด้วยได้หลากหลายเมนูเช่นเดียวกันนะครับ แปรรูปเป็นหน่อไม้ถุงนะครับ หรือว่า ไผ่ที่สามารถที่จะปลูกและสร้างรายได้ให้ผลผลิตเก็บกินได้ตลอดทั้งปี สำหรับพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ท่านที่สนใจ ต้นพันธุ์ท่านที่สนใจ แบบต้นพันธุ์แบบชำถุงพร้อมรากพร้อมปลูกนะครับก็โทรสายตรงมาและก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับโทรสายตรง add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่นะครับโทรสายตรงหรือว่า add ไลน์เข้ามาเบอร์เดิมนะครับเพื่อนๆที่สนใจครับ